สวัสดีค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพพวกเรามาจากโรงเรียนบ้านแสนสุข วันนี้จะมานำเสนอกิจกรรมสืบเสาะอิสระครับกระผมเด็กชายพนุพงศ์แสน
ดิฉันเด็กหญิงเนติยากิจไทยสงฆ์ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงธนพรบุญถมค่ะ
เนื่องจากพวกเราเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องพืชและดินจึงเกิดข้อสงสัยว่าดินในบ้านแสนสุขดินมีลักษณะอย่างไร และมีดินชนิดอะไรบ้าง จึงได้ไปปรึกษาครูถามยายเพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม เตรียมอุปกรณ์ขวดพลาสติกเพื่อศึกษาการอุ้มน้ำของดินแว่นขยาย พวกเราคิดว่าดินที่พบส่วนใหญ่น่าจะเป็นดินร่วน
จากนั้นพวกเราไปที่ทุ่งนา บ้าน แปลงผัก และโรงเรียน เพื่อสำรวจลักษณะและชนิดของดิน โดย เราสังเกตเห็นว่า ดินที่นา ดินที่บ้าน และดินที่โรงเรียน มีสีน้ำตาล เนื้อละเอียด จับตัวกันและอุ้มน้ำได้ดี ส่วนดินที่แปลงผักมีสีดำ เนื้อค่อนข้างละเอียด จับตัวกันได้และอุ้มน้ำน้อยกว่าดินบริเวณอื่น
เราจึงได้นำไปเล่าให้เพื่อนๆและคุณครูฟัง ว่าดินที่เราไปสำรวจไม่เหมือนกับที่คิดไว้ เราคิดว่าดินส่วนใหญ่เป็นดินร่วน แต่ดินที่พบส่วนใหญ่เป็นดินเหนียว ที่อุ้มน้ำได้ดี ซึ่งเหมาะกับการปลูกข้าว แต่เราก็ยังสงสัยอีกว่า ถ้าไม่ใช่ดิน พืชสามารถเกิดและเติบโตได้ไหม เราจึงได้ทำการทดลองต่อ
เพื่อศึกษาการเกิดและเติบโตของต้นถั่วกับวัสดุที่ต่างกัน โดยเราได้ไปปรึกษาคุณครู ผู้ปกครองในการปลูกถั่วและเลือกวัสดุที่มาปลูกถั่วฝักยาว และได้เลือกวัสดุสี่ชนิดด้วยกันคือ ดิน แกลบ กากใยมะพร้าว และโอเอซิส เราคิดว่าต้นถั่วจะเกิดและเจริญเติบโตได้ดีที่สุดในดิน
จากนั้นเราเตรียมวัสดุได้แก่ ดิน แกลบ กากใยมะพร้าว โอเอซิส กรรไกร กะละมัง เมล็ดถั่ว แก้วน้ำพลาสติก เมล็ดถั่วแช่น้ำ แล้วเราช่วยกันตัดกากใยมะพร้าวและโอเอซิสให้เป็นชิ้นเล็กๆ นำวัสดุทั้งหมดใส่แก้วพลาสติก สี่แก้ว แก้วละชนิด นำเมล็ดลงปลูกในแก้วแล้วรดน้ำให้เท่าๆกันทุกแก้ว
เราสังเกตและบันทึกการเจริญเติบโตจากความสูงของต้นถั่ว ต้นถั่วเริ่มเกิดวันที่สี่ของการปลูก จึงวัดความสูงทุกสี่วัน วันที่สี่ แปด สิบสาม สิบหก สิบเก้า
ปรากฏว่าต้นถั่วที่ปลูกในโอเอซิสสูงที่สุด ตามมาด้ว กากใยมะพร้าว แกลบและดินตามลำดับแสดงว่าต้นถั่วสามารถเติบโตในวัสดุอื่นๆที่ไม่ใช่ดินได้
ผลการทดลองพบว่าไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ สรุปได้ว่าวัสดุต่างๆที่ใช้ในการทดลองสามารถทำให้พืชเจริญเติบโตได้ แล้วยังสามารถลดระยะเวลาในการเติบโต และประหยัดน้ำที่ใช้ในการเติบโตได้อีกด้วย
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ